วันนี้มารีวิวอุปกรณ์ช่างนะครับ ที่ผมบอกเลยว่า มันเป็นปัญหาที่ผมเจออ่ะผมก็เลยซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ sata sata บางคนบอก เฮ้ยแม่งแบรนด์อะไรวะ แต่ถ้าเป็นคนช่างจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์จีนที่แบบมียี่ห้อนะครับ งานดีคุณภาพราคาไม่แพงแล้วก็จริงๆอ่ะต้องบอกเลยว่ามันมีการดีลกับพวก บริษัทชั้นนำ ใน การผลิตเครื่องมือช่างมาก่อน แล้วเขาก็มาเปิดโรงงานที่จีน และสุดท้ายก็เลยทำเป็น ยี่ห้อชื่อว่า sata นะครับ เป็นราคาไม่แพงที่เรียกว่าราคาไม่แพงไหมเรียกว่าเป็นราคาจับต้องได้ดีกว่า แต่ว่าได้งานคุณภาพมากๆ sata ตัวนี้ผมได้มาในราคา พันสามร้อยกว่าบาท ผมกดโค้ดส่วนลดแต่จริงๆราคาประมาณพันห้าพันหกซึ่งไม่แพงนะ ไม่แพงนะ ตัวนี้เป็นประแจปากตาย เป็นประแจปากตาย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆประแจปากตายในบ้านผมก็มีเนี่ยเนี่ย เนี่ย งานก็เป็นประมาณนี้ ด้านหนึ่งจะเป็นเหมือนหัวแฉกแล้วอีกด้านนึงเป็นประแจปากตายนะครับ ก็ จุดหนึ่งที่ผมซื้อตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวก๊อกแก๊กฟรี เห็นไหม เห็นตัวนี้ไหม ได้ยินเสียงไหม แล้วก็ต้องบอกด้วยว่ามันสามารถที่จะทำมุมขันได้ที่ห้าองศา ก็คือน้อยมาก อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเคเวลาเราเข้าไปพื้นที่ที่มันแคบๆแล้วเราขยับแล้วเราอยากจะบิดมันอะ คือมันเนี่ยบิดแค่เนี้ย เนี่ย ได้แล้วเฮ้ยถือว่าดีมากเลยนะ เนี่ย ผมให้เห็นจุดหนึ่งที่ตัวนี้มีก่อนแล้วกันนะในเซ็ตให้เรามาบ้างให้ตัวประแจปากตายเบอร์แปดเบอร์สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบเจ็ด นะครับหน้าตาประมาณนี้เป็นเหล็ก ซี แอล วี เอ่อทั้งหมดคือแปดชิ้นถูกไหม เนี่ยเซตให้มาแบบนี้แต่จริงๆผมว่านะเซตเนี้ยมันเอามาทำเป็นกล่องเก็บไม่ได้ผมต้องหากล่องเก็บแน่นอนเลยเพราะว่ามันยึดไม่อยู่เห็นไหม ยึดไม่อยู่พร้อมจะหลุด มันมันไม่อยู่จริงๆนะอาจจะต้องหานะครับ ก็ บอกก่อนว่างานดีจริงงานสวยงานสวยเลยแหละ แล้วก็จุดดีของไอ้ตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันผมให้เพื่อนดูอันนี้ก่อน เวลาที่เราไขน็อตเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆหลายคนมีประสบการณ์นี้แน่นอนให้เพื่อนดู เวลาที่เราไขน็อตเนี่ยโหยุงเยอะว่ะ เวลาที่เราไขน็อตเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราบิดใช่ไหมพอเวลาเราจะเอาเราจะไขต่อประแจปากตายเราต้องเอาออกใช่ปะ แล้วเราก็ต้องไขอย่างเงี้ย ซึ่งจุดเนี้ยมันจะกลายเป็นอุปสรรคเวลาที่เราไขคือถ้ามันมีพื้นที่อ่ะมันก็ไม่ยาก แต่ถ้ามันไม่มีพื้นที่นึกภาพนะว่าเราแบบแคบๆเราก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยก็บิดไปบิดมาใช่ไหมอันนี้คือเราเห็นไงแต่ถ้าเราไม่เห็นนะ มันก็จะยากใช่ไหม ถูกไหมหรือบางพื้นที่ที่มันเข้าแคบๆเราก็เอานี้เข้าไปแล้วเราก็ต้องมานั่งแบบ ถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็บิดซึ่งมันเรื่องง่ายไงแต่เหตุการณ์นี้มันจะไม่เจอเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเราใช้ตัวนี้ครับ นี่มันจะมีทิศทางนะเพื่อนๆดูนะมันมีทิศทางนะ ใส่เข้าไปอะแล้วก็บิดได้เลย เห็นไหมแล้วเราก็เอาอย่างนี้ได้เลย เห็นนะ แต่ถ้าเราไขออกเราก็บิดกลับมันจะเป็นทิศทางของมันเนี่ยอันนี้ไขออก เห็นนะ ไม่มีการถอดออก เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตอบโจทย์มากแล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นก๊อกแก๊กที่ ฟังเสียงเห็นนะ อ่ามันก็จะเป็นทิศทางไขเข้าไขออก บิดอีกข้างก็อันนี้ก็จะเป็นไขออก อ่าบิดข้างนึงอันนี้ไขเข้า เฮ้ยง่ายว่ะ อันนี้ผมชอบนี่ผมชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกเลยว่าพวกประแจปากตายพวกเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เวลาใช้งานแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าประแจปากตายเองมันก็ยังมีข้อดีของมันคืออะไร ในตำแหน่งของชุดเนี่ยถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าในตำแหน่งเครื่องมือไอ้ตัวพวกนี้มันจะหนากว่าอันนี้บางกว่า นะครับแล้วก็ สังเกตดูตัวนี้ ตัวเนี้ยหนากว่าชัดเจนเพราะนั้นเวลาเราเข้าบางพื้นที่อาจจะเจอปัญหามันเข้าไม่ได้นะครับเห็นปะ เนื่องจากว่ามันมีชุดวงแหวนตัวนี้ พอถามว่างานงานประแจปากตายยังคงสำคัญยังคงดีอยู่ไหมก็ยังดีแล้วก็อีกอันก็คือตัวนี้ประแจปากตายมันมีการทำเว้าให้มันเอียงขึ้นมาเห็นปะ อันนี้ไม่มีนะครับซึ่งจริงๆอ่ะในในประแจปากตายบางอ่าบางอันที่เป็นแบบฟรีก๊อกแก๊กแบบนี้มันมีแบบบิดหัวให้มันเอียงออกได้ด้วยก็มีนะแต่อันนี้คือของ sata ตัวนี้มันไม่ได้ทำมานะครับเนื่องจากว่าที่ผมซื้อคือผมอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีเหมือนเป็นโลหะสปริงอยู่เพื่อใช้ในการกด เอออันนี้แบบว่า work มากเลยเนี่ยเออเนี่ยผมชอบมากเลยโคตรดีเลยเอาจริง นะครับงั้นต้องถามว่าประแจปากตายยังยังจำเป็นไหมผมว่ามันก็ยังจำเป็นอ่ะในบางงานที่เรา เราเข้าใช้งานในบางพื้นที่ไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีอย่างตัวที่ผมเคยรีวิวของวีร่าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีเหมือนเป็นพวกบล็อกถ้าเพื่อนจำได้นะ ผมก็จะมีพวกบล็อกเหมือนกันนั้นในบางงานนะใช้บล็อกอันนี้ก็จะสะดวก อย่างเงี้ยบล็อกพวกนี้ก็สะดวกในการใช้งาน ในบางงาน ของวีล่างานสวยมากนะผมบอกเลยตั้งแต่ซื้อมานี่แทบจะไม่เคยได้หยิบใช้เลย <laughs> น้อยมากนะเซตนี้แพงด้วยนะจริง เนี่ยกดบล็อกเข้าไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนหัวได้ด้วยเนี่ยเห็นนะ เห็นนะ นี่นะอิสระมากอันนี้ของวีล่า งั้นในบางงานอ่ะมันเข้าได้มันก็โอเคถูกปะไขได้แบบอิสระเนี่ยผมให้เพื่อนๆดูที่ตัวรถเลยกันนะคือถ้าเป็นแบบเนี้ย มันมีตำแหน่งที่จะไขได้เลยมันก็โอเคถูกไหมสมมติผมจะไขออกใช่ไหม ผมก็บิดเพื่อจะไขออกอันนี้ก็ง่ายอย่างเงี้ยก็ไขออก แต่บางทีงานน็อตตัวนี้มันยาวมากไอ้พวกนี้ก็จะทำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับก็เลยต้องมานั่งใช้ไอ้พวก ตัวแหวนบล็อกพวกเนี้ยอย่างเงี้ยไข นึกออกใช่ไหม แต่ทีเนี้ยก็อย่างที่เห็นน่ะคือมันไม่ค่อยสะดวกอะ เวลาไขเราต้องแบบว่า เนี้ย เราถอดออกแล้วไขใช่ไหมแต่ในกรณีของไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวบล็อกเนี้ยข้อดีเลยไอ้ตัวแหวนปากตายของ sata เนี่ยก็คือผมไขได้เลยนี่ไง เนี้ย ไม่ต้องถอดออกหรือถ้าใช้ตรงตัวแหวนก็ได้อะตัวแหวนก็ได้เหมือนกันที่ผมไขออก โคตรสะดวกอะเนี่ย สะดวกมากเลย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าผมว่ามันสะดวกอะเนี่ย นะไขจนกระทั่งมันหลวมยังวะ <laughs> โอเคได้อยู่นะเออเนี่ย เนี่ยสะดวกมาก เพื่อนคนไหนสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าผมซื้อจากไหนนะราคาอยู่แค่ พันพันหกพันเจ็ดนะผมกดโค้ด Shopee มาเหลือแค่พันสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับถือว่าเป็นเครื่องมือช่างที่ควรจะมีติดบ้านไว้นะผมว่า work มากเลย นะครับก็คนสนใจคนไหนสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการเด็ดคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ